ฐานของตึกคืออิฐ ฐานของชีวิตคือการศึกษา การสืบสานมรดกชาติไว้ต้องสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นพลังสำคัญด้วยกลไกการศึกษา กระแสความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมืองการปกครอง ส่งผลให้มีการปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบ จนมีพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 มาตรา 23 วงเล็บ 5 ระบุว่า การจัดการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย ต้องเน้นความสำคัญ ทั้งความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ และบูรณาการความรู้ และทักษะในการประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข และในมาตรา 27 กำหนดให้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อความเป็นไทย ความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ การดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพ ตลอดจนเพื่อการศึกษาต่อ แต่สภาพการจัดการศึกษาที่ผ่านมายังไม่บรรลุเป้าหมาย เนื่องด้วยวัฏจักรชีวิตเด็กส่วนใหญ่ยังมุ่งเน้นเรียนสายสามัญ กวดวิชา เรียนพิเศษเพิ่มเติมมากมาย เพื่อเตรียมสอบเข้าศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย มากกว่าสายอาชีวศึกษา ซึ่งป้อนกำลังคนสายอาชีพเข้าสู่แรงงานอุตสาหกรรม หรือประกอบธุรกิจ แม้แต่กลุ่มเด็กพิการและด้อยโอกาส ซึ่งจะต้องจัดการเรียนรู้ให้สามารถพึ่งตนเองได้ ไม่เป็นภาระสังคม ก็ยังวนเวียนอยู่ในวัฏจักรดังกล่าว เป็นผลให้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ภาวะการขาดแรงงานพื้นฐานและช่างฝีมือในอนาคต
งานช่วยเหลือคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการไม่ได้อยากจะเป็นผู้พิการ และอยากช่วยเหลือตนเอง ถ้าเราไม่ช่วยเขาให้สามารถที่ปฏิบัติงานอะไร เพื่อชีวิตและเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้นนโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อจะทำให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่คณะกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เมื่อวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2517
จากกระแสพระราชดำรัสก่อให้เกิดพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 ได้กำหนดให้สถานประกอบการ ต้องรับคนพิการเข้าทำงานในอัตราส่วนคนพิการ 1 คนต่อลูกจ้าง 100 คน หรือเลือกส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เท่ากับ50%ของเงินค่าจ้างขั้นต่ำทั้งปี แต่ผลการดำเนินงานยังพบว่า มีคนพิการยังว่างงานอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เนื่องจากคนพิการและผู้ด้อยโอกาสที่จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขาดทักษะวิชาชีพที่สำคัญ มีความจำเป็นสำหรับการค้นหางานและการรักษาอาชีพของตนเองให้ยั่งยืนและมีความสุขในการทำงาน ทั้งนี้เนื่องจากระบบการศึกษายังคงขาดการวางแผนการจัดการศึกษาร่วมกับสถานประกอบการและชุมชน เพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนในระยะเปลี่ยนผ่านจากการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การประกอบอาชีพ ด้วยเหตุนี้กระทรวงศึกษาธิการ จึงได้กำหนดนโยบายแนวการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดเป็นจุดเน้นการดำเนินงานด้านผู้เรียนในกลุ่มนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานด้วยระบบการศึกษาตามหลักการจัดการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพ อันจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีความคิดเป็นเหตุเป็นผลในการทำงาน สั่งสมความรู้และทักษะที่จำเป็นในการทำงานและมอบภารกิจการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติให้สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลจัดการศึกษาแก่เด็กพิการและด้อยโอกาสทั่วประเทศจัดทำโครงการการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำขึ้น ในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์และโรงเรียนเฉพาะความพิการ พร้อมจัดปัจจัยและสนับสนุนงบประมาณดำเนินงาน ภาพแห่งความสำเร็จเริ่มทยอยปรากฏเป็นผลิตภัณฑ์สุดยอดฝีมือเด็กไทย ได้ร่วมแสดงผลงานต่อสาธารณชนในงานศิลปหัตถกรรมทั้งในระดับภูมิภาคและส่วนกลางเป็นความหวังใหม่ของประเทศที่เด็กและเยาวชน ได้เห็นความสำคัญและมีเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ เพื่อต่อยอดเป็นแรงงานช่างฝีมือระดับสูงต่อไป ผลจากการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้พบปัญหาอุปสรรคหลายประการรวมทั้งข้อเสนอแนะอาทิเช่น ควรมีแนวทางหรือรูปแบบการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีงานทำ และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขเป็นรูปธรรม ภายใต้การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำแบบไตรภาคีประกอบด้วย ภาคการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ภาคสถานประกอบการและภาคชุมชน เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะวิชาชีพ ทักษะที่สำคัญสำหรับการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิต รวมทั้งได้รับประสบการณ์วิชาชีพตามความสนใจ ความถนัด และศักยภาพของตนเอง อันว่าความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 จะเป็นคำตอบและแรงดลใจที่ให้ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เกี่ยวข้องกับการศึกษาเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส ได้ร่วมกันเป็นภาคีเครือข่าย ระดมสรรพกำลังร่วมสร้าง ร่วมกันแสวงหาแนวทาง เพื่อให้เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มีความเป็นไทย ความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ มีทักษะในการประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ดังคำกล่าวที่ว่า ผู้พิการและเด็กด้อยโอกาส หนึ่งในพลังสร้างชาติไทย